สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง Mr. RapBiT นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ ตอนที่ 93 เสริมแกร่งวิชาดาบ ถ้าโดนบอลไฟพิษขึ้นมาจะเป็นยังไงนะ ก็ตายนะสิ ท่าเท้าท่องคลื่น หลงเฟยเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว หลบเจ้าลูกบอลไฟได้อย่างเฉียดฉิว ชั่วพริบตาเดียวเจ้างูเหลือมหินเหล็กไฟก็หันตามมา เขาพุ่งมาอยู่หน้าลูกนกที่อยู่ในส่วนลึกของถ้ำ ดวงตาของทั้งสองของเจ้างูเหลือมหินเหล็กไฟแดงราวกับดวงไฟ ตาทั้งคู่จ้องไปที่หลงเฟยยืนขวางลูกนก เล่นเสมือนอาหารอันโอชะของมันด้วยความโกรธ ฟอฟอฟอเสียงขู่คำรามแยกออกมาจากลำคอ และลูกบอลไฟลูกใหญ่กว่าอันแรกก็พุ่งออกมา แกวกแกวกแกวกลูกนกอินทรีเปลวเพลิงร้องดังมากขึ้น หลงเฟยดุว่า ข้ารู้ว่ามันอันตราย พวกเจ้าเลิกร้องได้แล้ว ย่าเขาวาดดาบพิฆาตมังกรฟันลงไปที่ลูกบอลไฟ แหลกไปซะ ลูกบอลไฟแตกเป็นสองส่วน แกวกแกวกลูกอินทรีเห็นอย่างนั้นก็ยินดีนัก ส่งเสียงร่าเริง ราวกับพวกมันกำลังเชียร์คู่ชกอยู่ ส่วนเจ้างูเหลือมไฟเห็นแบบนั้นแล้วก็ยิ่งโกรธ คราวนี้มันไม่ได้ปล่อยลูกบอลไฟออกมา แต่กลับใช้หางเข้าโจมตีเพื่อที่จะรัดหลงเฟย หืม แค่นี้เองหรือ หลงเฟยกระโดดหลบการโจมตีของหางได้อย่างรวดเร็ว ทว่าเป้าหมายโจมตีแท้จริงแล้วไม่ใช่หลงเฟย แต่เป็นเจ้านกที่อยู่ข้างหลังเขา แย่แล้ว หลงเฟยตกใจ เขาคิดไม่ถึงว่าเจ้างูเหลือมนี้จะมาไม้นี้ จึงตะโกนออกมาว่า ระวัง หลงเฟยใช้ท่าเท้าข้างหนึ่งเตะไปที่ผนัง และพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วดุจลูกธนู ในเมื่อเลือกที่จะช่วยลูกนกแล้ว เขาก็ต้องการปกป้องพวกมันอย่างสุดชีวิต ไม่อย่างนั้นที่ทำมาทั้งหมดจะสูญเปล่า ในเวลานี้หลงเฟยต้องทุ่มสุดตัว มาหาข้าดีกว่า โฟโฟเจ้างูรวดเร็วดั่งสายฟ้า ดูราวกับมันกำลังยิ้มอย่างบ้าคลั่งและมีความสุข ฟอเจ้างูเหลือมพ่นลูกบอลไฟพุ่งออกมาอีกครั้ง ขณะเดียวกันก็เลื้อยเข้าโอบล้อมรังนกอย่างรวดเร็ว ราวกับว่ากำลังห่อไม้อยู่ดีๆ ก็หันกลับมาและแทงสวนด้วยดาบฉับพลัน ไวจริงๆ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเหี้ยมเกรียมได้ขนาดนี้ ตุบ หลงเฟยถูกลูกบอลไฟโจมตีทางด้านหลัง พลังป้องกันของเกราะนักรบมังกรและโล่วัชระก็ปลดปล่อยพลังออกมาพร้อมกัน ถึงจะได้พลังทั้งสองป้องกันไว้ทันท่วงที แต่แผ่นหลังของเขาก็รู้สึกปวดแสบปวดร้อน หางยาวของมันตรงเข้าบีบรัดอย่างรุนแรง กรอบ กรอบ เสียงกระดูกของเขาที่กำลังถูกบดขยี้ดังขึ้น แรงบีบที่ถาโถมเข้ามาเริ่มแน่นขึ้นเรื่อยๆ จนร่างของเขาแทบแหลกสลาย เจ็บปวดสุดทรมาน หลงเฟยคำรามในใจว่า หาที่เปรียบไม่ได้ วุ้ม สถานะและพละกำลังทุกๆอย่างเพิ่มพูนขึ้นอย่างทวีคูณ พลังกล้ามเนื้อทุกๆส่วนเพิ่มขึ้น แม่งเอ้ย แค่งูตัวหนึ่งรัดเท่านั้น ข้าไม่เชื่อหรอกว่าจะฆ่าแกไม่ได้ ยากเสียงคำรามดังก้องในเส้นประสาท หลงเฟยพยายามที่จะคลายพันธนาการ เสียงคำรามของวานรวัชระดังขึ้นบริเวณแขนขวา เขาชกลงไปทีหนึ่ง โครม ฟอเจ้างูเหลือมร้องครางอย่างเจ็บปวด แต่มันก็ยังไม่ยอมคลายหางที่รัดไว้ แถมยังคงรัดแน่นขึ้นไปอีก โครม หลงเฟยชกไปอีกครั้ง ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแกจะทนได้สักกี่น้ำ โครม โครม หลังจากที่ชกลงไปอย่างต่อเนื่อง เจ้างูเหลือมหินเหล็กไฟก็เริ่มทนไม่ไหว มันคลายหางออก ชั่วพริบตานั่นเอง ร่างของเจ้างูเหลือมไฟก็ลอยอยู่กลางอากาศ อ้าปากกว้าง หมายจะเขมือบหลงเฟยเข้าไป คิดจะเขมือบข้าหรือ ดาบพิฆาตมังกร สวบสวบสวบหลงเฟยฟันลงมา คมดาบทั้ง7ขั้นถูกปลดปล่อยออกมาในครั้งเดียว พายุ ตายซะ คม ดาบราวกับพายุฟันลงไปตรงปากงูเหลือมหินเหล็กไฟ ฉินเฟิงฉวยโอกาสกระโดดพร้อมฟันลงไปที่เป้าหมาย โครม งูเหลือมหินเหล็กไฟก็ต้านทานไม่อยู่ ถูกฟันจนตาย ติ้งขอแสดงความยินดีผู้เล่นหลงเฟย สังหารงูเหลือมหินเหล็กไฟ ได้รับค่าประสบการณ์ 5,000 แต้ม พลังลมปราณ 5,000 แต้ม ค่าพละกำลัง 1 แต้ม ขอแสดงความยินดีผู้เล่นหลงเฟย ได้รับจิตวิญญาณแห่งอัคคี จะเสริมแกร่งหรือไม่ ขอแสดงความยินดีผู้เล่นหลงเฟย ได้รับเสียงสถานะต่างๆ ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลงเฟย ยืนเสียงแหบพิงผนังถ้ำ แฮ่แฮ่แฮ่ผสม ติ้ง กรุณาเลือกความสามารถ วิชาดาบพิฆาตมังกร หลงเฟยที่เหนื่อยมากๆ จึงเลือกความสามารถแบบไม่ได้คิดอะไรมากลงไป ติ้ง เสริมสร้างความแข็งแกร่งสำเร็จ ติ้ง ขอแสดงความยินดีผู้เล่นหลงเฟย เสริมสร้างความแข็งแกร่ง วิชาดาบพิฆาตมังกรธาตุไฟสำเร็จ ได้รับค่าประสบการณ์1,000 แต้ม พลังลมปราณ100 แต้ม คะแนนรางวัลพิเศษ100 แต้ม เอ๋ วิชาดาบพิฆาตมังกรธาตุไฟ หลงเฟยจึงรีบเปิดดูสถานะทันที วิชาดาบพิฆาตมังกรธาตุไฟ เสริมความแข็งแกร่งขั้นที่1 ระดับขั้นเทพ พลังการทำลายขั้น S พลังลมปราณที่ต้องใช้ เสียพลังลมปราณ300 แต้มทุกๆการใช้ คุณลักษณะที่ 1 วิชาดาบพิฆาตมังกรมี 7 ขั้น เปิดแผลตัดเส้นเอ็นเลาะกระดูกตัดเส้นเลือดเปิดขวัญ ทำลายขวัญและทำลายทุกๆ ครั้งที่ปลดปล่อยออกมาจะถูกเก็บสะสมไว้ เมื่อสะสมจนครบก็สามารถใช้สังหารมังกรคลั่ง ให้ความเสียหาย 500% คุณลักษณะที่ 2 เมื่อรวบรวมวิชาดาบพิฆาตมังกร กับดาบพิฆาตมังกร พลังทำลายจะเพิ่มขึ้น2เท่า คุณลักษณะที่ 3 การเสริมแกร่งทางธาตุไฟ การโจมตีวิชาดาบพิฆาตมังกรจะมีธาตุไฟเป็นพื้นฐาน และคมดาบจะกลายเป็นเปลวไฟ ทั้งหมดนี้ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ที่สำคัญคือ คุณลักษณะที่ 3 หลงเฟยตั้งใจอ่านอย่างละเอียด คมดาบจะกลายเป็นเปลวไฟ นี่เป็นสิทธิประโยชน์ของการโจมตีธาตุไฟหรือ ถ้าเป็นในเกมต้องเสียเงินตั้งเยอะเพื่อจะเสริมแกร่งออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปลดปล่อยออกมาครั้งเดียวก็รุนแรงสุด ถ้ามีติดตัวไว้มันจะต้องเท่และเจ๋งที่สุดในโลก ไม่ต้องถามเลยว่าคมดาบที่เหมือนเปลวไฟวิชาสังหารมังกรคลั่งในขั้นสุดท้าย ก็จะเป็นพายุเพลิง ถ้าเกิดคนมาเห็นจังๆ อาจจะตาบอดได้ ฮ่าฮ่า เจ๋ง หลงเฟยตื่นเต้นมาก หลังจากสังหารเจ้างูเหลือมหินเหล็กไฟแล้ว ลูกนกอินทรีเปลวเพลิงทั้ง3ตัว ต่างออกมากระโดดโลดเต้นอยู่ข้างๆตัวหลงเฟยด้วยความดีใจ ตอนนี้เอง เจ้านกอินทรีเปลวเพลิงที่กำลังกระวนกระวายอยู่ด้านนอก เมื่อได้ยินเสียงที่ดังออกมาจากในถ้ำก็พุ่งเข้ามาอย่างเร่งร้อน เมื่อมาถึงก็เห็นลูกนก ลูกๆของตัวเองกำลังกระโดดโลดเต้นอย่างดีใจ มีซากงูเหลือมหินเหล็กไฟที่ตายอยู่บนพื้น มันรู้ได้ทันทีเลยว่าเกิดอะไรขึ้น เหลือบไปเห็นอาการบาดเจ็บที่หลังของหลงเฟย ก็ยิ่งรู้สึกซาบซึ้งใจมาก ติ้ง ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นหลงเฟย และอินทรีเปลวเพลิง ค่าความสนิทชิดเชื้อ 100% ตอนนี้ท่านสามารถพูดคุยกับอินทรีเปลวเพลิงได้แล้ว เอ๊ะ เมื่อความสนิทชิดเชื้อถึง 100% จะสามารถพูดคุยกับสิ่งมีชีวิตได้หรือ หลงเฟยยินดีมาก แล้วในตอนนี้อินทรีเปลวเพลิงดูเหมือนจะได้รับความรู้สึกอะไร โค้งหัวให้ ในตอนนั้นก็กล่าวกับหลงเฟยด้วยความซาบซึ้งว่า ขอบคุณท่านมาก ท่านเป็นคนช่วยลูกๆของข้าไว้ ข้าพร้อมจะช่วยเหลือท่าน ต่อให้ต้องบุกน้ำลุยไฟก็ไม่หวั่นไหว ฮ่าฮ่าฮ่า หลงเฟยตื่นเต้นมาก ก็กล่าวว่า ถ้าข้ามีเรื่องจะให้ท่านช่วยเหลือ ท่านพร้อมที่จะช่วยเหลือข้าอย่างเต็มที่ไหม ข้าขอรับรองว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ภารกิจนั้นเสร็จแล้ว ข้าจะไม่เหนี่ยวรั้งท่านไว้ ให้ท่านได้เป็นอิสระในทันที ข้ายอมรับ อินทรีเปลวเพลิงตอบอย่างเด็ดเดี่ยว นี่คือข้อดีของค่าสัมพันธ์100แต้ม ต่อให้ภารกิจจะยากลำบากแค่ไหน อินทรีเปลวเพลิงก็พร้อมลุย หลงเฟยเองก็รู้สึกซาบซึ้งใจเหมือนกันกล่าวว่า ขอบคุณท่านมาก ทันใดนั้นวิธีการบังคับสัตว์ก็ถูกปลดปล่อย ติ้ง ขอแสดงความยินดีผู้เล่นหลงเฟย สำเร็จการเรียกสัตว์สามารถขึ้นขี่อินทรีเปลวเพลิง จะต้องการให้มันเป็นพาหนะตลอดไปหรือไม่ ไม่ หลงเฟยเลือกปฏิเสธ เขาได้พูดออกไปแล้วว่าจะปล่อยอินทรีเปลวเพลิงไป ก็คือปล่อย แล้วอีกอย่างมันก็ยังคงมีลูกน้อยอีก3ตัวที่ต้องดูแล ทันใดนั้นอินทรีเปลวเพลิงก็ร้องขึ้นมา หลงเฟยก็กระโดดขึ้นขี่หลังอินทรีเปลวเพลิงแล้วจับแน่น ราวกับทหารม้าที่กำลังกระโจนออกจากถ้ำ เมื่อบินออกมาหลงเฟยรู้สึกเหมือนตัวเองที่กำลังบินได้ ในใจคิดว่าสมิงสาวข้ามาแล้ว ครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ